สนับสนุนโดย car4sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car4sure.com
สวัสดีค่ะ กระต่ายน้อย by Exchange Center นะคะ วันนี้จะมารีวิวเจ้ารถ MAZDA 3 2.0 ตัวท็อปสุดนะคะ ปี 2015 สีขาวเกียร์ออโต้คันนี้ เดี๋ยวเราไปชมภายนอกกันเลยดีกว่าค่ะ ไฟหน้ามาให้แบบโปรเจคเตอร์แล้วก็ LED เลยนะคะ ไฟตัดหมอกเราก็ให้มาแบบ LED เลยนะคะ ตัวนี้ กระจังหน้าเราให้มาเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำเลยนะคะ สวยดุดันสุดๆคันนี้ มือจับประตูของเราเป็นแบบสีโครเมียมเลยนะคะ ไฟท้ายเรามาให้แบบ LED กันเลยนะคะ Mazda คันนี้มีกล้องมองหลังติดมาให้ด้วยนะคะ คันนี้เซ็นเซอร์เราให้มาถึง 4 จุดกันเลยทีเดียวค่ะ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว พร้อมกับยางปี 2019 ใช้กันไปอีกยาวเลยนะคะ เรามาชมห้องเครื่องของ MAZDA 3 กันบ้างดีกว่าค่ะ เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2,000 นะคะ มาด้วยความแรง 165 แรงม้ากันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาชมภายในรถกันเลยดีกว่าค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เกจวัดรอบหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลกันเลยทีเดียว คอนโซลสีดำตัดเทานะคะของเรา ภายในของเราจะเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายแดงเลยนะคะ คอนโซลกลางนะคะ เป็นหนังสีดำตัดด้วยด้ายแดงเช่นเดียวกันค่ะ เครื่องเสียงวิทยุ AM FM พร้อมเครื่องเล่น MP3 Bluetooth USB AUX พร้อมจอแสดงผลอีก 7 นิ้ว และลำโพงอีก 6 จุด แอร์ปรับแบบอัตโนมัติ กุญแจ Smart Keyless ปุ่ม Push Start กระจกมองหลังตัดแสง ห้องสัมภาระนะคะ จะมียางและเครื่องมืออะไหล่แถมมาให้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเจ้า Mazda 3 2.0 S ปี 2015 คันนี้ ก่อนจากกันเรามีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอลูกค้านะคะ ออกรถกับเราวันนี้เพียง0 บาทพร้อมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโล พร้อมขับฟรีอีก 90 วัน พร้อมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน และรับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลด้วยนะคะ ก่อนจากกันคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ทางเพจ Exchange Center ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ